W มาลักหน่อไม้
สบายดีทุกคนสบายดีตอนสวยพี่น้องตอนนี้เวลาสิบโมงแล้ว
สบายดีเด้อ
สองเฒ่าพากันมาลักหน่อไม้เจ้คำพี่น้อง
ที่คำว่าอยู่
นี่พวกเจ้คำบ่อยู่เจ้คำไปสวรรค์ เราก็มาหาหักหน่อไม้ นี่ ได้กี่อันละ เฮาสิแกงหน่อไม้กินเที่ยงพี่น้อง เออนั่นแหละ นั่นแหละเฮ้ย พูนเทิงๆก็มี นี่แหละหน่อไม้เลี้ยงเอื้อย หน่อไม้เลี้ยงน้องนะทุกคน เพราะว่าเจ้คำเราปลูกไว้หลายเนาะ ก็เลย เราหดน้ำแน่มันก็เลยอันนี้ ก็เลยออก
อืมแหน่งหนึ่งบ่ได้
หน่อไม้ยามนี้มันค่อนข้างหากินยากเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว หน่อไม้ซำเนี้ยพอดีแกง ไป หมดแล้ว
ไปโหลดแล้วก็เนาะ
แล้วทางออกหมด
เรามีตัด
ตัดเอานะไหมเจ้ากูอยากปลูก หลังบ้านเจ้คำมีทุกอย่างพี่น้อง เฮ้ยมันมียอดยิ่งนะ ผักคาน บ่มีเนาะ อย่างอันนี้ก็เอาบ่
พูนตัวน่ะ
มีเทิงเลย
เอา ผู้ทางเทิงมันกับกล้องลงแล้วผู้
เพราะว่า บ้านเป็นไม้เนี่ยเราจะกินกันแล้วก็ดีอ่ะ กินแต่ต้นจนปลาย ร่มรื่นพี่น้อง เนี่ยเออ โอ้ย เตะใหม่ นี่เดียวเฮ้ยทำไมบ่งไง เอาลแล้ว แหนงมันพี่น้อง เนี่ย คันดูแกะ เป็นหน่อไม้บงหวานกินดิบได้เลย อันนี้เป็นหน่อไม้เลี้ยงเอ๋ย เป็นเอ๋ยละตุ๋ย
สำคัญ
นี่ว่ะ เจ็ด ไม่เห็นอ่ะ อืม นี่ เสียงหักหักต่ำๆแน่ เออนั่นแหละ หักออกต่ำๆ อืม นั่นละ นั่นละ หมดยัง มันบ่มีแนงข้างบนเนาะ อันนี้กอเดือ กอเดียวนี่พี่น้อง มันบ่ทันได้อันนี้ มันบ่ทันได้ออกหน่อหลาย แล้วห้องกระถาง แล้วห้องกระหดน้ำ นี่เด้ อืม ปัว ปัว อืม นี่ให้หน่อใหญ่นี่ นี่นี่นี่ เอาเสียลายไปค่ะ บ่เคย
เอาให้หมด
เหรอ อือหือ นี่นี่ตัวนี้ อ้าว ไก่เข้ามาสะ ไก่มาจะใส่มาสะ ว่าเราไม่ได้เลี้ยงไก่กันนะ ตามแล้วก็บ่เอาเฮ้ย ปลาไว้ให้เรากินเนี่ย ผู้ทางหน้าบ้าน ทางหน้าบ้านนี่ก็มีนะทุกคน จะเกาะเฮ้ยเนี่ย
หืม หลายกว่า
กิโลละ สี่ เอ้ย กิโลละหกสิบบาท
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเหรอ เขาขายกันเจ็ดสิบเหรอ
อืม
เฮาก็บ่ได้เอาเครื่องมาถมคือลาวเนาะ เฮาไก่นั่นแหละมาสะน้องเฮาก็ได้ นั่นนอมาตอนหน้านะ
เอาอยู่
อ้าว อืมจะเห็นนะ หลักหน่อไม้เก็บคำ
เขาเรียกว่าขโมยของแท้
เอาไม่เหลือให้กินเลย อืม พอ เออเออ อืมเป็นมากวดแล้วไง เนี่ยพี่น้อง เนี่ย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  อ้ามันก็หักหมดอะ อืม โอ้ หักต่ำๆมันจะได้ออกเยอะๆ เออ อันนี้ก็เอาไปโหลด
อุ้ย
พุดยัง อุ้ยข้างหลังพุด ข้างหลังข้างหลังพี่น้อง ข้างหลังก็มี อืม อืม สะใจ
สะใจอีซอยบ่
เอ้ยมีปากกาพร้อมเว้ย มีปากกา
อืม
นี่ ซ้ำนี่กับหอมเด้อ นี่พี่น้อง ไปสิน้อย ไปมา หมดหรือยัง ข้อยเคยอัน ตัวนี้เจ้าเอาเบิดแล้วบ่ ข้อยเคยเอาเห็ดเผิ้งตับเต่ามาปลูกพี่น้องมันหั้นบ่ออก ที่ตรงนี้เราเคยอยู่มาก่อน ไหน เอนี่พี่น้อง ผลงานของเรามาขโมยหน่อไม้เจ๊คำ <laughs> เป็นไดพี่น้อง เป็นได อย่าให้สองเฒ่านี้เข้ามา บ่ได้เหลือ หากินมานคือหยังนี่พี่น้องมื้อนี้ ไปเฮาจั่งมื้อแกะอยู่เรือนพี่น้อง ไปหาเบิ่งอันผักคาแล้วอีกก่อนจักยอดจักใด
ทางหลังไปเลย แล้วมีปลาพาไว้ตัวนี้บ่
ข้าไปทางใด แม่ค้าไปสวรรค์ เหลือแต่แม่ค้าน้อย แล้วส่งน้ำเป็นอยู่บ่ล่ะ ส่งน้ำเป็นอยู่บ่ล่ะ
ส่งบ่เป็น
โย่ <laughs>
มาขายขนมซื่อๆ
หรอ นี่เฮาสิได้
มาเผาหั่น
เฮาสิได้กินน้ำ <laughs>
สบายดีจ้าส่งบ่เป็นเด้อบ่ได้ขายน้ำ
อืมมีได้กิน
ปลาถั่วไปซุ่มใส่เนี่ยค่ะ
อยู่เรือนไปเด้อแกงหน่อไม้
อืมขากอีลินนี่แหนงแซ่บนี่พอดีแกงแซ่บเนาะ
แม่น
แกงเป็นแหนงเป็นแหนงเลยโอ้ยสะอ่อนเลย
ไปสวรรค์เบิดสอง
แม่น
อืม แล้วแล้วสิพี่น้องเฮาบ่ได้กินอีกแล้วสิได้กินแต่แกงหน่อไม้นี่แหละเอ้า
โอดเจ้า <laughs>
ฮึ หน่อไม้นั่น หน่อไม้เจ๊คำ
งามอหลี
หน่อไม้เจ๊คำ
ส่ำนี้พอดีแกง
อืม
เฮาน่ะมักหน่อไม้แบบนี้แต่หน่อไม้อันนี้ค่ะมันอ่อนเนาะ
เนอะ เออมันอ่อน
อืม เวลาไปแกงเห็ดไว้ด้วยอยู่ อยากเนี่ยโอ้
อยากกลับไปเธอ
หาหมูซุ่มอยู่ มีหน่อไม้แต่ว่าจะสิแกงกับไผคิดก่อน
เนี่ย ไม่รู้ไปแกะอย่างเฮือนข่อย
ออกแต่เฮือนยากพังเบิ่งแม่ยายแซงมาบ่ายๆโหจักนี่นะ
โพมันก็บ่ได้กินแล้วเนาะ มันก็หิวเที่ยงแต่ว่า
หิวเที่ยง
<laughs> ไปเอากะว่าสิแวะกินน้ำพี่น้องบ่ได้กินจ้อย
อยากไปคูดมันแซงนำเดี๋ยว
เห็น
มือส่ง
ไป
ไปมื้อนั้นน่ะเมื่อยจนอยากตายปวดหลัง
ตื่นเบิดตะพังกันเลยนะ
<laughs>
ตะพังหัว
ไปไหมไปเฮาเห็นนะสุมเจ้าไปแล้วเฮานั้นส่วนเจตุยว่า
เมื่อยแต่ใด
ไปเฮาว่าไปคูดคุ้มหนึ่งกับสองคุ้มกับมาเฮาว่า
เมื่อยแต่ใด ไข้แรกไข้คุมหนึ่งสองคุมคันไปมันปัดสวด
ทางนั้นเนี่ยค่ะไปทางพอลามันเบิดแล้ว
นั่นเบิดแต่เขาหาขายบ้านเขานะขุดคักกะดอก
ทั้งนี้ก็คักคือกันหั้นแล้ว
โอ้ยทางนี้ก็คักกะเดาะมื้อวานนี่แฮ่งเฮ้ย
แต่ก็แต่ก็ยังพอได้อยู่คันว่ารู้จัง
รถ รถน่ะเกือบสิบคันแม่ยายวงว่ามื้อวานนี่น่ะเลาน่ะก็ได้พอถ้วยน้อยหนึ่งบ่
อืม
แต่ซุมนี่น่ะพากันไปซั่วลำเก่าเขา
นำติ่ง
อืมผัดไปน้ำติ่งโตเขาบ่ซั่วเพราะว่ามันเป็นดินทรายเด้เฮ้ยแล้วก็บ่ซั่วโอ้ยอีนี่เคยเอาเนาะปีก่อนน่ะก็เคยซั่วกับหมู่นะ
อืม
อืม
คันเคยหาน่ะได้
ก็เลยซั่วแล้วก็ได้ได้อืม
อันคือซุมเราไปทำอิฐนะไปเบิ่งอันน้องไผ่เจพลละพลละเลาซั่วหั้นนะป๊าเลาหาได้เป็นกะตาซุมเราน่ะได้น้อยเดียว
ก็ได้แต่ได้หันแล้ว
<laughs> บ่เคยขุดเนาะ
อืม
เลาน่ะหาขายได้มื้อละแปดโลสิบโลพู้นป๊าด
ไว้ไปเองสั่งบ่ว่าบ่บ่ได้เพิ่นว่า
เบิดบ่โอ้คนจองเลาน่ะเด้อแต่ละมื้อน่ะเป็นทางเว้าแบบเอามาแหละคือสมมุติว่าจองไว้มื้อนี้แม่นบ่มื้ออื่นไปขุดมาก็คือเบิดแหละ
เขาโจ้
อืม
มื้อต่อมื้อเราไปขุดน่ะบ่พอกัน
เขาขุดขายโอ้โหของแนวว่าโลถูกกะดอกเฮ้ย
เฮ็ดแล้วเอามาเทื่อเดียว สี่สิบบาทเนาะ
สี่สิบบาทรถเอาไปเอามารถแต่เก่าแล้วบ้านเฮาน่ะ
ขุดจนเบิด
ขุดได้เพื่อสิได้เขายังว่าแต่เก่าเขาคือขายโลละร้อยว่ะ
เออ แต่เก่านั้นเฮาไปขุดกับนางละมอน
โลหกสิบเจ็ดสิบ
แปดสิบ
อืม
เขาขายน่ะมันก็โอเคมันบ่เฮ้ยโลละแปดสิบ
แปดสิบก็เขาเลือกบ่ได้เอาโหซับเลยเนาะเอาแต่โหมันงามๆ
อืมเอาแต่หัวงามๆน่ะไปเลือกไปขาย
เขายังว่าเอ้า
อันนี้เพิ่นว่าโลสี่สิบบาท
แล้วเพิ่นว่าขายส่ำนี้แหละขายง่ายว่าซั้น
อ้า
แล้วบัดนี้เขาเห็นมันถูกน่ะเนาะมันผัดกินแซ่บเดะ
แซ่บ
คน
เออ
โลแซ่บ
หนึ่งน่ะซื้อแบบห้าโล คนหนึ่งก็สั่งสิบโลแบบนั้นต่อคนหนึ่ง เราก็
บ่
อืม
เลยไปขุดแต่ละมื้อน่ะเลยบ่พอเขา
อันที่จริง ถ้าเรา ถ้าเราไปหาเลาะเบิ่งอีกก็จะว่าสิได้อยู่
จังว่าคือนางตุ้ยก็ว่าอยากไปอยู่
ไปติ
เฮ้ย
หากมื้อนั้นน่ะได้อยู่ประมาณสามโล
เราก็ว่าเราก็โซนเถอะนะก็ว่าโซนไปสวรรค์จักไปแบบนี้
อยากไปคันขุดมันแซงน่ะ
โอ้ยมื้อนั้น มื้อนั้นอันช่วย
อืม
ขุดขุดบ่เป็นแต่ก็อยากอยากไปลองอีกอยู่
แล้ว เก้าโมงเลย
มันลุ้นดีว่ะ
เพิ่นว่า ส่วนวันบ่โอ๊ยเพิ่นว่ามันสวยแล้วจักว่าเขาไปสิได้เบิดแล้วบ่จักแล้วก็เลยว่า
โอ้ยเราน่ะบ่ได้ไปไสเราอยู่
ไปสอง
เราไปนะเก้าโมง
เรือนตลอด
คน
แล้วเราไปนะสิบเก้าโมงสิบโมงแล้ว
เก้าโมงถือข้าวไปพร้อม
อันมื้อซุมเจ้าไปน่ะซุมเราน่ะไปหาขุดกบกับสาวบุญแถวทุ่งนะฮูก็บ่มีบ่ได้อิหยังจักโต
นี่เธอบ่มาแต่นี้
อือ อะคือสิกล้า
โอ๊ยเขาเอาเบิดแล้วว่าจะ
<laughs>
มื้อนี้เห็นเขาเลาะกันแซวๆ
แต่ก็บ่เบิดดอกกบเบาในนี้นะ
นี่เขาเลาะแซวๆบ่มื้อนี้
เขาเลาะหักเลาะทางนอกเขาบ่เขาอาจสิเข้าไปแล้วน่ะเดะ เขากำลังออกมาซุมเราขี่รถขึ้นมานะ
อืม
แบบเขาหารูหั้นนะ
หน้าปะทะยังบ่ทันมี
หน้าประธานยังบ่ทันมีผู้ใดเข้า สิสิลองเบิ่งอยู่
แคมทางบ่อนบ่อนรถดูด เขารถดูด
อืม
ช่วงสิมีแถวแจมันบ่ตอนเขาเกี่ยวมันยังเป็นน้ำอยู่
มันมักอยู่แถวแจบ่
ไปมาแกะ
อืมมันสูง
ทาง
มันซุ่ม
มันโอนลง
แจอะไรแบบไปซั่วหาบ่
เสาะหาตามขี้เพิงถมน่ะ
ไปมาแกะหน่อไม้พี่น้องบ่ได้กินซ้ำน้ำก็ได้
ไอ้หมู
<laughs>
แม่ค้าไม่อยู่ค่ะ
คน มาแกะหน่อไม้ที่ได้มาวันนี้ ก็หลายอยู่ นางซุงุบไผซุงุบมัน เอ้าอันนี้ มันซุปเปอร์มัน
ฮัลโหล อันขอเฟซหัวหน้าออดนะมีเยอะ ส่งให้หน่อยเด้อ
คือว่าเราคอเองมาเป็นเพื่อนอยู่ได้อ
ฮะ
คือว่าเราคอเองมาเป็นเพื่อนอยู่ได้
พี่ออด
อืม เดี๋ยวสิลองค้นหาเบิ่งให้ จักหน่อย
ไอออดบ่
ฮะ เบิ่งไปเบิ่งให้ แป๊บหนึ่งพี่น้อง
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นทางหลัง
เอ้ยมาแต่ว่าโอ้โทรศัพท์โทรศัพท์กันนู่นนี่นั่นเออแล้วก็เลยบ่ได้จบคลิปจักเทื่ออาร์ตี้ก็จนมาแล้วหิวข้าวแล้วบ่จักเฮ้ย
หิวแล้วจะไปเข้าไปกินกุ้งแล้วบางนึงนี่
เออกินข้าวง่ายอีน้อยอืมโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้อำลาพาจากในการหาหน่อไม้ไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วกันทุกคนเด้อ
อืม จ้าสบาย จ้า